สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยพี่น้องอันคันออก65น่ะได้หลายหลักแสนขึ้นเนาะแต่ว่ามาออก95นี่ติได้แต่ทุน
เออ
แต่ว่า176น่ะจำได้บ่เฮาบนไว้
อืม
จนว่าวิน มันไปออกเลขหน้าลอตเตอรี่ สงสัยเพิ่นบ่ฮู้จักเลขบ่ว่าไปออกเลขหน้าลอตเตอรี่ มีคนดวงดีถูก เพิ่นได้ถูกเลขหน้าแหม
อ่า
ได้สิได้หลายอยู่ดอกเพิ่นฝากเงินมาซื้อสุดย่าตะเคียน
ค่ะ
ก็เลยได้มาแก้บนเบิกทรัพย์ว่าสิแก้บ่น้อมันคือถูกหน่อยสิคุ้มค่าไปแก้
ที่แรกบอกกันยาว่าจะได้ก็ค่ะ
เลยว่า เอาขันออก179 176สิมาร่ำถวายแล้วก็เอาชุดสีสมย่าเพิ่นขอชุดสีสม
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นได้กระซิบใส่หูว่าย่าชื่อย่ามณีจันทร์เด้อเพิ่นว่าบ่มีคนหูจักชื่อเพิ่นว่า
ค่ะ
เอาขันย่ามณีจันทร์อีหลีเลยอธิษฐานในจิตเนาะว่าให้เลขออก6595เด้อว่าซั่น เจ้าของตีบุญบ่ถึงไปซื้อแต่6556บักหลายคักก็ได้แต่ทึนเนาะพี่น้องก็มี FC ล่ะเพิ่นซอยผลไม้มาบ่หลายดอกงวดนี้ก็ถือว่าได้แก้เนาะจ้ะก็เลยรับปากว่าสิมาล่ำให้เพิ่นเพิ่นมักนางรำมักอันคนมาฟ้อนมาล่ำให้เบิ่งเพิ่นว่าจั่งซี้
อื ม ค่ะ ค่ะ ใส่ชุดสีส้มพร้อมได้อมื้อนี้เนาะค่ะ
<coughs> สุดสีส้มเพิ่นขอสุดสีส้มเออ
ย่ามักสีส้ม
ก็เลยได้สุดสีส้มมาย่ามณีจันทร์บัดที่นี่เนาะค่ะ
ค่ะ
สองจิตสองใจว่าสิมาบ่น้อซั่น FC โทรมาสายหนึ่งว่าถูกสามตัว859
ค่ะ
เจ้าไปถืออยู่ไสเจ้าคือโชคดีแท้
เอ้า
ย่าตะเคียนว่าซั่นตะเคียนไสอีกเจ้าจำบ่ได้บ่เจ้เบิกทรัพย์สิไปเอาอยู่โนนสะอาดว่าซั่น
ค่ะ
โอ้ยเลขธูปแหมจุดไว้แต่เฮาไปจังหวัดพู้นเนาะเจ๊น้องเนาะ
แม่นค่ะ
859เพิ่งกลับมาออกสามตัว ไปอีกแน่ว่าซั่นบาดไปฮอดน่ะเป็นใจวี่ใจว่อนเป็นตาถือกอยู่เด้ เพิ่นมาตำหัวใจตึกหนึ่งเพิ่นว่าให้ย่างไปซื้อธูปอยู่ร้านค้าเพิ่นว่าจั่งใดมื้อนี้ก็ต้องไปเอาเลขให้ได้สิมีอุปสรรคหยังก็สร้าง แล้วก็ในหันสิมีเลขธูปเบิกทรัพย์ก็ แค่ว่าความคิดมันก็สิคิดไปซื่อๆเลยว่า
อืม
ก็เลยมีคนห้ามอีหลีว่าบ่ให้ไปว่าซั่น
ค่ะ
เพราะว่าย่าอยู่นี่แข็งแรงเขา
อืม
วันพระวันใดคันผู้ใดสร้างแต่กี้เนาะไปนอนอยู่หั่นสิเป็นโรงเรียนเนาะ ย่างใส่สุดไทยขึ้นไปหา ไปปลูกนั่นเด้
อืม
บ้านนี้ ครูที่สอนอยู่หั่น เพิ่นเว้าฟังเนาะอันนี้ ย่าสุดไทยนี่ย่าตะเคียนนี่ไปเข้าฝันซื้อเอาแน่เลขตัวนี้นะมันสิออกว่าซั่น ออกอีหลี บัดเลขออกดูต่อดูเนาะ เพิ่นก็อยากได้เครื่องเซ่นไหว้ซั้นแหล้วคนก็เลยบ่ค่อยไปเขาได้ย้าน
อืม
มาขอถือสู้งวดสู้งวดบ่มีหยังมาไหว้ว่าซั่นเพิ่นเข้าฝันคนที่เคยถือเลขนำเพิ่นย่าตะเคียนอยู่โนนสะอาด เขาก็เลยเซาไปเขาย้าน บาดนี้เขาก็เลยบ่อยากให้ไปเอาปานใดว่าซั่นอันมีผู้ห้าม แต่ว่าผู้อยากให้ไปเอาก็มี ก็เลยไปขออนุญาต ทางโรงเรียนเพิ่นนั่นล่ะก็เลยว่าเพิ่นก็เลยว่ามาหลายน่ะบ่ได้มาน้อยๆได้อยู่ว่าซั่นเพิ่นก็เลยให้เขาไปถ่ายทำเนาะก็เลยบ่ทันบอก FC ว่าหม้องใดเนาะให้แต่แอดมินเพิ่นไปถ่ายเอาให้เบิ่งเอา ก็เลยไปซื้อธูปมาเลขธูปผามีอีหลีซื้อธูปแค่10 บาทผามีเลขธูปอีหลีอยู่ในหั้น
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจเอาธูปอันนั้นไปจุด ก่อนจะจุดก็เลยนั่งสมาธิซื่อกับย่าเอ้ยลูกหลานมารอบก่อนก็มาออกย้อนหลัง รอบนี้ลูกหลานขออีกในเด้อว่าซั่นก็เลยนั่งซื้อเลขโตทอมแขนนี่เพิ่นเขียนให้39ว่าซั่นเออได้39ก็เลยบอกทีมงานว่านั่งซื้อได้39เฮาจุดธูปบ่จุดโลดว่าซั่นจุดธูปได้ตัวใดพี่น้อง938อันนี้เป็นเลขธูปก็เลยว่าเลขมันได้แล้วสิบ่ซื้อดอกสิมาบนย่าตะเคียนร้อยเอ็ดว่าให้มันออก938เด้อว่าซั่นบาดนี้ก็เลยได้มาไปวัดแห่งหนึ่ง เป็นสายพญานาคพระเพิ่นขอมาว่าคันถือเลขนะติดเกล็ดพญานาคให้แหน่เด้อว่าซั่นย่าอยู่หันเพิ่นได้ให้14มา
ค่ะ
ก็เลยสิว่าสิบน938ล่าง14บาดนี้ย่าตะเคียนร้อยเอ็ดไกลบ่ไกลนำไปเข้าฝันฮอดอุดรพี่น้อง
หืม ย่านำไปเข้าฝัน
รอบแรกนั้นว่าฝันว่าเบิกทรัพย์มาแก้บนอยู่ต้นตะเคียนย่าก็เลยออกมาจากต้นตะเคียนบอกว่ามึงสิบ่ซื้อเอาจังใดมึงก็ได้นำซื้อเอาเด้ว่าซั่นเอาสิซื้อเอาตัวใดได้ว่าเลขก็ได้มาแล้วบ่อยากซื้อหลายตัวซั่นซื้อเอาแต่จักตัวเพิ่นว่าก็เลยนั่งสมาธิในฝันอยู่หน้าต้นตะเคียน
ค่ะ
ย่าเพิ่นน่ะยื่นมือออกมาเป็นตาย้านตาย้าน
บ่
ถือกระดาษ A4 ออกมา เอานี่เลขว่าซั่นเลขอยู่ในหันน่ะโตเมืองเกิ้ง07อันนี้บ่ทันได้บอกไผอยู่ว่าสิอักเอาแคนแคนก็เลยตัดสินใจมาแก้บนในมื้อนี้ได้น้อยได้หลายก็ถือว่าได้เฮาก็ต้องมาแก้เนาะได้เว้าแล้วก็ตัดสินใจมาฮอดร้อยเอ็ดมานอนรีสอร์ทเมื่อคืนน่ะฝันอีกบาดนี้ฝันว่าไปแก้บนอยู่ต้นตะเคียนหม้องเก่าผลหมากรากไม้เอาไปลงหันเบิด
07 ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าบัดสิรำถวายมารำอยู่หน้าอันเป็นคล้ายๆอันเป็นหอเป็นโฮงจั่งใดดอกหม้องสิรำเขาบ่มีอันแนวไหว้เด้เพิ่นให้รำซื่อๆ
อืม
หม้องนั่นให้เอาของไหว้ลงเพิ่นว่าเมื่อคืนนี้แต่ว่าเมื่อคืนนี้พาให้เลขมาคู่หนึ่งแต่ว่าเบิกทรัพย์บ่คันเว้าดอกเดี๋ยวไปแก้บนก่อนจักสิแม่นบ่แม่นมันเพิ่นให้มาสองเที่ยรอบแรก07รอบที่สองนี่เป็นอีกตัวหนึ่งก็เลยสิไปซื้อคักๆว่าตกลงย่าตะเคียนร้อยเอ็ดสิให้ตัวใด
ค่ะ เพิ่นเข้าฝันรอบแรก ตามไปเข้าฝันได้ตัวใดค่ะ
แม่น 07 07
ตัวเดียวเลยแม่นบ่
แม่นบัดมาฮอดหม้องแท้ๆพอฝันได้อีกตัวหนึ่งก็เลยสิไปซื้อเพิ่นคักๆว่า เลขสองตัว เบิกทรัพย์คิดว่าสิเป็นล่างกันบนไว้นำเด้ออาจสิมีสองหาง
ค่ะ
หรือบ่แน่มื้อนี้อาจจะเพิ่นอาจจะให้ปล่อยสองตัวสองหางเท่านั้นบ่มีสามตัวเดี๋ยวสิลองไปซื้อไปแก้บนไปล่ำเบิ่งก่อนเนาะ
ค่ะ
ว่าย่าเพิ่นสิให้ฟันตัวนั้นตัวนี้หรือว่า
ตัวใดเนาะ
เพิ่นสิให้ตัวใดพอเพิ่นบอกสองรอบ เพิ่นเข้าฝันบอกเด้เพิ่นย้านบ่มาหลาย แต่ว่าค่ะเกิดว่าเฮาไปซื้อไปล่ำแล้วเฮาบ่ได้เลขตัวใดก็สิฟันให้เลยค่ะสองตัวสองหางย่าตะเคียน101เพิ่นให้ซ้ำนั่นสามตัวไม่มีสิเป็นย่าตะเคียนโนนสะอาด
ค่ะ
938เพิ่นให้มาแต่ว่าอยู่นี่อาจจะได้สองตัวล่าง เพราะว่าเพิ่นย่าตะเคียนคือกันก็ไปลุ้นกันเนาะค่ะ
เอาย้ำตัวเลขความฝันให้ก่อนแหน่ค่ะ
ฝันน่ะเม็ดเดียวหางเดียว101ให้07ในฝัน
ค่ะ
กะสิมีอีกหางหนึ่งแต่ขอไปถามเพิ่นกับหม่องกับบอนก่อน
ให้จดไว้ก่อนเนาะ
เพราะว่า แม่นเพิ่นนำสองเที่ยแหม
ตัวใดเจ๊
07
07เด้อพี่น้อง
แม่น 07แต่ว่าย่าตะเคียนอยู่อุดรให้938กับ 39
938 กับ39นะคะ FC
รอบนี้ 101บ่หลายเด้อค่ะเด้อเพิ่นให้สองหาง 101ก็สิเอาตามย่าบอกจ้า
ค่ะ แต่ว่าจังใดก็เดี๋ยวรอนะคะว่าไปหายามณีจันทร์มันจะให้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวรอไปซื้อเบิ่งก่อนนะคะตอนนี้ เตรียมพร้อมแล้วใครเห็นคลิปนี้ ให้รวย ให้ปลดหนี้ปลดสินเด้อสาธุบารมีย่าตะเคียน101เทิงอุดรขอแผ่บารมีย่ามาให้ FC ที่ติดตาม ขอให้เพิ่นปลดหนี้ปลดสินเด้อลูกขอเป็นสะพานบุญ ผู้เป็นสะพานบุญก็ให้ถืกนำเด้อย่าเอ้ยสิบ่มีเงินมาแก้บนเด้อรอบหน้าก็สิเปลี่ยนชุดใหม่มาร่ำถวายเด้อสาธุ
สาธุ
FC อธิษฐานนำกันเด้อจ้า
ค่ะขอให้
FC
สาธุ
โชคดีค่ะ
บ่มีตัวเลขให้เพิ่นเบิ่งบ่เจ้บ่
มาแล้ว
มีอยู่
ให้เบิกทรัพย์
ครับ
เด้ล่ะ
เอาให้เพิ่นเบิ่งแหน่เอา
จ้ะ
เกตูสรุปตัวเลขเนี่ยเกตู
สุดปดนี่
อันเจ้ตังเว้าซะเจ้ตู่บ่ถนัดปานใด
เบิกทรัพย์เว้าเลยค่ะ
เออ
938ย่าตะเคียนอยู่โนนสะอาด
ค่ะ
กะมีโอกาสสิพาทีมงานเขาไปอยู่ให้มันถือก่อนเนาะ
ค่ะ
แล้วก็อยู่101เพิ่นเข้าฝันบอกตัวเดียวเม็ดเดียว07นะคะแล้วก็สิไปซื้ออีกโค้งสุดท้ายคือมื้อนี้ละ14เพิ่นขอติดเกศพญานาคเป็นผู้กระแต พญานาคอยู่หันย่าชุดขาวแหม
ค่ะ
ย่าชุดขาวเพิ่นฮู้แต่ว่าเพิ่นใส่ชุดขาวเพิ่นจะติดเกล็ดพญานาคติดให้แน่เด้อเพิ่นว่าเพิ่นกระซิบใส่หูตำตึงเลยมื้อนั้นกระเทียมคือกัน อันนี้เดี๋ยวมื้อนี้สิฟันธงโค้งสุดท้าย FC รอไว้เด้อจ้าให้หมานสุผู้สุคนเด้อ
พิมพ์รอนะคะ
ครับ
พิมพ์รอ
ค่ะ
รอไปรำแก้บนกับย่ามณีจันทร์จะเป็นตัวเลขที่จะเป็นชุดฟันธงอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
สรุปตัวเลขแนวทางของเบิกทรัพย์นะครับเป็นเลขความฝันนะครับสำหรับแนวทาง3ตัวนะครับเป็นให้มา
อืม อืม
938นะครับอย่าลืมตัดวินวินนะเด้อครับเด้อแต่เบิกทรัพย์ที่วงกลมไว้นะครับจะมี39เป็นชุดเน้นนะครับและ07นะครับสำหรับคนทุนน้อยนะครับ
ค่ะ
38 36และ14นะครับก็อย่าตัดทิมเด้อครับเด้อสำหรับตัวเลข14นะครับสำหรับแนวทางสายบุญนะครับที่อยากไปทำบุญที่เกตพญานาคนะครับอยู่วัดนั่นหรอครับ
ค่ะ วัดภูกระแตเบิกทรัพย์
วัดผู้กระแต
เว้ากับแม่ร่างอันปู่ดำไว้ว่าสิบวงสรวงแล้วก็ถวายต้นเงินให้ปู่เพิ่นขาดงบ50,000ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ติดเกล็ดพญานาค
ครับสำหรับสายบุญนะครับขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อเดี๋ยวจะได้ ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับทำบุญเพื่อหนุนดวงนะครับ2 มกราคม 2569 นะครับสวัสดีปีใหม่เด้อครับเด้อ
โชคหมานใส่ปีใหม่เนาะพี่บุญธรรมเนาะ
โชคหมานใส่ปีใหม่เด้
ครับ
ขอให้โชคดี
ขอบคุณค่ะ
อจ้ะ
ค่ะ
โชคดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ